เพราะเดิมพระทรงช่วยอยู่มิห่าง โรคร้ายไม่ละวาง ไม่รังเกียจ
ก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการอันยิ่งใหญ่นะครับที่ กองทุนแม่ของแผ่นดินนี้ไปพัฒนาหมู่บ้านชุมชนของท่านคน 82 พรรษาของพระองค์ท่านในปี 2500
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายา พร้อมด้วยปวงประสบนิกร ชาวไทยทุกหมู่เหล่า ทั้งที่ได้มาพร้อมกันอยู่ณที่นี้การต่อสู้ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด ที่สื่อถึงความรัก ความสมานฉันท์ ประกาศความสมานฉันท์ ต่อสู้ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ต่อสู้ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สนองพระราชปณิธาน สนองพระราชปณิธาน
ตามชั่วนิรันดร์กาล
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ